สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านที่ผ่านมาชมคลิปนี้กันนะครับ สำหรับคลิปอัปเดตประจำวันที่ 15 มิถุนายน 2564 จะมีอะไรใหม่หรือเพิ่มอะไรบ้างก็ไปชมกันเลย อันดับแรกก็คือเพิ่มชิ้นส่วนของ Arjeli นะฮะ หรือว่า Arjeli Fragment ชิ้นส่วนของ Arjeli ก็คือชิ้นส่วนของ World Boss ต่างๆ แบบใหม่ที่ใช้แทนแบบเก่านะครับ ซึ่งทำให้ง่ายต่อการสร้างอุปกรณ์ต่างๆ ได้มากขึ้น สำหรับเพื่อนๆที่มีชิ้นส่วนบอสแบบเก่าก็สามารถกดเพื่อเปลี่ยนเป็นแบบใหม่ได้ตามคลิปนี้เลยนะฮะ ส่วนของรางวัลที่ได้จาก World Boss ย่อยไอเทม สร้างอุปกรณ์ต่างๆ หรือในร้านค้าฮาดูมก็จะถูกเปลี่ยนเป็นชิ้นส่วนแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ อันดับต่อมาก็คือการปรับเปลี่ยนตั๋วเพิ่มรอบสำหรับเข้า World Boss ต่างๆนะครับ หลังจากนี้ถ้าเพื่อนๆได้ตั๋วเพิ่มรอบ World Boss มาก็ไม่ต้องเข้าไปตี World Boss กันแล้ว แต่จะสามารถกดใช้เพื่อได้รับไอเทมได้ในทันทีเลย ของรางวัลที่ได้รับเมื่อกดใช้ที่ตั๋วเพิ่มรอบ World Boss นะครับ ก็จะได้รับกล่องไอเทมระดับ1และใบเพิ่มความรู้ของ World Boss นั้นๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กดใช้ตั๋วเพิ่มรอบ World Boss ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะสามารถกดรับได้ทางจดหมายนะครับ ต่อมาก็คือในส่วนของการปรับเปลี่ยนการเลือกคลาสสืบทอดหรือ Awake นะครับ หลังจากนี้เพื่อนๆสามารถเลือกคลาสสืบทอดหรือ Awake ได้ทันทีเลยในหน้าสร้างตัวละคร อาชีพที่ปรับเปลี่ยนจะมีทั้งหมด 11 อาชีพ ซึ่งอาชีพที่เปลี่ยนก็จะเป็นอาชีพเก่าๆนะครับ อันนี้ก็คือภาพเปรียบเทียบก่อนและหลังอัปเดตนะครับ ด้านบนก็จะเป็นก่อนอัปเดต ส่วนภาพด้านล่างก็จะเป็นหลังอัปเดตนะครับ มาดูในส่วนของการเพิ่มสกิลของอาชีพ Berserker กันบ้างนะครับ สกิลที่เพิ่มมาในอาชีพ Berserker ก็จะเป็นสกิล passive นะครับ หลักการทำงานของสกิลใหม่นี้ก็แค่กดใช้สกิลอะไรก็ได้ให้ครบ 7 สกิล ก็จะได้สกิล passive อันนี้มาใช้แล้วนะครับ สกิล passive นี้เมื่อใช้ก็จะลด cooldown ทุกสกิลลง 0.5 วินาที ลด damage จากผู้เล่นอื่นลดลง 30% นะครับ สกิลต่อมาก็คือสกิลพุ่งของ Berserker นะครับ รายละเอียดเขาบอกไว้ว่าไม่สามารถจับได้เมื่อใช้สกิล ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ เลยไม่รู้ว่ามันหมายความว่ายังไง ถ้าเพื่อนๆคนไหนลองแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อาชีพต่อมาก็คืออาชีพ Ripper หรือ Sorcerer Awake นะครับ สกิลที่ถูกปรับเปลี่ยนก็จะเป็นสกิลนี้นะฮะ รายละเอียดเขาบอกไว้ว่าเพิ่มระยะการโจมตีและเพิ่ม damage เพิ่มเติมอีก 50% นะฮะ นี่ก็คือระยะการโจมตีตัวอย่างของสกิลนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันไกลขึ้นไหมเพราะผมก็ไม่เคยเล่นอีกเหมือนกันนะ ในหน้านี้ก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนจำนวน quest นะฮะที่จะได้รับมุกดำลงจาก 4 และ 8 quest เป็น 3 และ 7 quest นะครับ เพิ่มชุดแฟชั่นใหม่เซต f o r y Armor สำหรับอาชีพ Mystic นะครับ และเพิ่มชุดแฟชั่นใหม่เซต Lovaas Armor สำหรับอาชีพ Archer นะฮะ มาดูในส่วนของกิจกรรมใหม่ประจำสัปดาห์นี้กันบ้างนะครับ กิจกรรมแรกก็จะเป็นกิจกรรม Go on an Adventure with your pet หรือไปผจญภัยกับสัตว์เลี้ยงของคุณ ก็คือให้เพื่อนๆให้อาหารสัตว์เลี้ยงให้ครบตามที่กำหนดเพื่อรับของรางวัลนะครับ กิจกรรมถัดมาก็คือกิจกรรม Stop the World Boss นะครับ กิจกรรมนี้ก็จะให้เพื่อนๆไปตี World Boss ตามที่กำหนดเพื่อรับของรางวัลนะครับ ส่วนเวลา World Boss ก็จะเริ่มประมาณ 10 โมงถึงเที่ยงและ 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะครับ ตามเวลาประเทศไทย กิจกรรมที่ 3 ก็จะเป็นกิจกรรม Black Desert Mobile on Monday นะฮะ กิจกรรมนี้ก็จะจัดในวันจันทร์ที่ 21 นะครับ ภารกิจก็จะมีกำจัด monster และออนไลน์ตามที่กำหนดนะครับ กิจกรรมสุดท้ายก็จะเป็นกิจกรรม Continue Mission นะครับ ซึ่งจะเป็นกิจกรรมเฉพาะผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่ไม่ได้ออนนานนะครับ เงื่อนไขกิจกรรมนี้ก็แค่เดิน quest หลักให้ครบตามที่กำหนดก็จะสามารถกดรับไอเทมนั้นๆได้นะครับ ในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นการแจกใบ EXP กับ drop นะครับ และคูณเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์นี้นะครับ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรืออยากถามเกี่ยวกับเกมก็สามารถมาพูดคุยกันได้ที่เพจ Facebook Zee BDM นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ